กูเนี่ยเดินลุยป่าเข้าไปเลยมืดๆคนเดียว
อือหือ โอ้โห
ฉายไฟฉายลง
เฮ้ย
ไม่เจออะไร
อ้าว
ฉายไฟฉายขึ้น
โอ้โห
สูงมาก
เจอเปรตเหรอ
ไม่ใช่ เจอต้นตะเคียน
โอ้โห เดี๋ยวกันนะ ตะเคียนนี่ที่เวลากล้ามเนื้อมันล็อกปะ
ฮะนั่นมันตะคริว อ๋อ ตะคริวคือที่มันยืนต่อแถวกันเป็นระเบียบนั่นมันรอคิว อ๋อ เวลาที่พวกต้นไม้มันสังเคราะห์แสงนั่นคลอโรฟิล อ๋อ เวลาที่ศิลปินไม่มีอารมณ์วาดรูปนั่นนอนรอฟิล
ที่เป็นฝรั่ง
นั่นมันคนยิวอ๋อ แล้วไงต่อ อ๋อมองขึ้นไปเจอต้นตะเคียนเฮ้ยทำไมลำต้นมันเนียนลำต้นมันมีสองลำไขว้กันเหมือนสารปลาตะเพียนขาของแม่งก็เป็นกระดูกโอ้โหที่นี่แม่งโคตรเหียน
เปรตปะ
ฮะ
เปรตปะ
ใช่
เอ้า ก็ตะกี้กูถามบอกเปรตมึงบอกไม่ใช่ไงเรื่องผีมึงแม่งเดาง่ายมากเลยอะ
เฮ้ ยมึงคืองี้ มารยาทแห่งการสนทนาแม่งธรรมดาเพราะมันคือกฎแห่งวาจาถ้ามึงมีความรู้นิดหนึ่งใส่ใจคนเล่าติดหนึ่งนั่งเงียบไปวิหนึ่งทำแบบนี้มึงไม่ให้เกียรติคนเล่าคนมันก็จะเศร้าใจมันก็จะเน่าแล้วถ้ามึงรู้อีกทีว่ากูซ้อมเล่าเรื่องมา3 วันมึงไม่ถามกัน
มึงซ้อมเล่าเรื่องมา3 วันเหรอ
กูพูดโอเวอร์เฉยๆป่ะ
โอเวอร์ที่เป็นนักบอลนะ
โอ้ยนั่นมันโอเว่นอ๋อ ที่มันเป็นเครื่องเล่น DVD นั่นมันโซเกน อ๋อ ป้ายหน้าร้านที่แปลว่าให้มึงเข้าไปได้นั่นมัน open อ๋อ สุดยอดท่าไม้ตายใน Street Fighter นั่นโชริวเคน
ใน X-Men
นั่นมันมิวเทนอ๋อ ให้กูเล่าได้ยังอะเล่าเรื่องผีในป่าพวกมึงแม่งก็ไม่ฟังอยู่ท่าพระจันทร์อยู่บ้านละกันคราวหน้า
คือก็อย่างมึงว่าเรื่องงมงายพวกนี้จากยุคอาม่าแม่งทุกเรื่องเดินหลงในป่าและมีผีมาฆ่าแม่งคือสุสานคนกล้าไม่เหมือนกูเฮ้ย
มึงได้ยินปะ
ได้ยินอะไรวะ
เสียงเหมือนอะไรใหญ่ๆกำลังมาทางเนี้ย หนีละกันสตาร์ทรถเลย
เชียร์ไม่มีน้ำมัน
เข้าสูตรหนังเลย
ทำไมมึงไม่พกยาหน่อย
พวกเราควรสลายตัวให้มันคละกันจะได้ไม่ตายหมู่ถ้าใครอยู่ยืนรอบเป็นเป้านิ่งนี่ก็ใจอยู่นะ
โอ้โหสุดยอดแผนมึงนี่อัจฉริยะสุดๆ genius ทุกอย่างที่หนังผีห้ามทำ
เฮ้ยทำไม Genius นี้ที่เวลาเครียดๆปะนั่นมันซีเรียสอ๋อ เวลาที่เจ้ามือเปิดไพ่แล้วป๊อกเก้าปะนั่นมันกินเรียบอ๋อ เวลาที่คนแม่งคอร์รัปชันนั่นมันกินเงียบอ๋อที่มันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นตลกนั่นมันกินอะไรวะ กินธรรมะโอ้โหเฮียสุดยอดกูคารวะเฮ้ยรถสตาร์ทติด
เอ้ามึงก็ขึ้นมาสิจ๊ะ
รถมึงรกสัตว์บางทีมึงก็ชิลไปนะตาม feel ไปมาถ้ารถมึงเป็นอย่างนี้ถ้างั้นก็ขอให้ทำใจโสดไปซะ
ก็กูมีของต้องขนอะ
อย่าขับเร็วสัตว์มึงจะไปชนต้นสนตะกี้ไม่มีน้ำมัน
แต่น้ำมันสัญญาที่ปัดน้ำฝนกูดูผิดมึง stupid Cupid and music ชิลอีกปลิวอีกมิวอีกริวจิมีฟิลอีกตะคริวอีก
อ๋อ โห โห พูดอะไรวะ
กูดัก
อ๋อ เป็นภาษาฝรั่งทั้งนั้น กูไม่รู้จัก เฮ้ยตัวอะไรวิ่งตามมาแล้วมึงดูต้นไม้ข้างหลังที่หักโห ล้มลงมาอีกแล้ววะเชียนั่นมันต้นสัก แม่จ๋าหนูยังไม่อยากตายอยู่กับซากปรักหักพังกูบอกแล้วว่าอย่ามาพวกมึงแม่งก็ไม่ฟังตอนนี้มาทำเป็นกรีดสะดังตอนแรกพวกมึงแต่ละคนนี่เก่งจัง ยอมแล้วครับบอสมีบุหรี่ไหมกูมีแต่ไอคอส
เฮ้ยไอคอสนี่มัน
มึงเล่นมาดิมึงเล่นมาดิเนี่ยตอนที่ผีไล่มึงเล่นเลย
ไม่เล่นก็ได้ไง
มึงเล่นให้ได้ดีกว่าไอคอสเนี่ยมึงเล่นมา
ไอคอสนี่เสียงที่เวลาเด็กที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์เอานิ้วไปแหย่ปลั๊กป่ะ
ฮะ
นั่นมันไฟช็อต
โอ้โหไฟช็อตแบบมี S
อ๋อ ที่มันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับขายยานั่นมันนาคอส
ติดซีรีส์นะพวกมึงอะ
อ๋อ เวลาเจไดจะแพ้คนหนึ่งต้องทำยังไง
ต้อง use the force
มึงชอบดู Star Wars ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรขวางทางวะตัวโคตรสูง
No oh my gosh
อะไร
เสร็จสักทีจะได้กลับบ้าน
เดี๋ยวพี่นี่จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบเพลงแล้วเนี่ย
จบแล้ว
แล้วให้ผมแต่งทำไมเนี่ย
ง่วงตอนไหน ไม่มีแล้วทางง่วงกลับบ้านไปเร็วแม่ตามแล้ว
นั่นมันซีเรียส
อ๋อ เวลาที่เจ้ามือเปิดไพ่แล้วป๊อกเก้าป่ะนั่นมันกินเรีย
อ๋อของพี่นี่ป่ะ พี่ของพี่ของพี่
ใครพูดของใครวะเนี่ย
เวลาที่คนแม่งคอร์รัปชัน
เวลาที่คนแม่งคอร์รัปชันนั่นมันกินเงียบ
พี่คอมอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ประตูที่เข้าไปได้นั่นมัน open อ๋อ ป้ายหน้าร้านที่แปลว่าให้มึงเข้าไปได้นั่นมัน open เวลาที่เจ้ามือเปิดไพ่แล้วป๊อกเก้าป่ะนั่นมันกินเรียบอ๋อ เวลาที่คนแม่งคอร์รัปชันนั่นมันกินเงียบนิ้วไปแหย่ปลั๊กป่ะ ฮะนั่นมันไฟช็อตไฟช็อตแบบมี S
โอ้ อ๋อ ที่มันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับขายยา
จะแพ้คนหนึ่งต้องทำยังไงต้อง use the force
มึงชอบดู Star Wars ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรขวางทางวะ
ต้องทำยังไง
ต้อง use the force
มึงชอบดู Star Wars ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรขวางทางวะตัวโคตรสูง
มันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับขายยา
นั่นมันนาคอ
ติดซีรีส์นะพวกมึง
เยดอ
เวลาเจไดจะแพ้คนหนึ่งต้องทำ
อ่ะมึงเต้นก่อนให้ดูเต้นให้คนดูมา เอาไหนๆมึงแต่งตัวแล้ว
เล่นหน้าต้นสนอ่ะด้านหน้าต้นสน
ระเบิดไงระเบิดไม่เป็นไร อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบเป็นโลกับแจ็ค แท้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 
ไอ้ ดีนะแค่ตัวข้างนอก อันนี้ลงได้อันนี้ลงได้
เลิกกองครับผม